อันนี้คือวัดพญานาคที่กำลังดังที่สุดในศรีสะเกษตอนนี้เลย
หรือว่าเป็นเกาะนาคเมืองบาดาลนั่นเองค่ะทุกคน
นี่เห็นไหมครับคือใครมาเที่ยวที่นี่ก็ได้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยเป็นจุดเช็คอินที่แบบกำลังฮอตฮิตเลยตอนนี้นะครับที่ศรีสะเกษ
แล้วข้างหลังท้าวเวสสุวรรณก็มีพญานาคเศรษฐีด้วยค่ะทุกคนขอพรไปด้วยกันค่ะ วัดไตรสามัคคีจังหวัดศรีสะเกษค่ะทุกคนให้ดู
นี่สวยมากเลยนะ
วัดแห่งนี้นะคะจอดรถฟรีดอกไม้ธูปเทียนฟรีนะคะน้ำดื่มฟรีแล้วก็มีร่มให้ฟรีด้วยค่ะทุกคนนี่
ตรงนี้นะครับก็จะมีร่มให้ฟรีนะเวลาใครมาร้อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเราสามารถกางร่มได้นะครับก็กลางวันอาจจะร้อนหน่อยวัดก็จะมีร่มให้ฟรี
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเฮ้ยสวยจริง
นี่บ่ต้องถอดเกิบจ้านี่
เขาเขียนไว้
ไม่ต้องถอดรองเท้าบ่ต้องถอดเกิบมันฮ้อนค่ะ
มันฮ้อนมันฮ้อนนี่นะครับ
ก็คือสามารถใส่รองเท้าเข้าไปข้างในได้เลยค่ะทุกคน
ก็ ใช่ครับเวลาใครมากลางวันก็จะร้อนหน่อย
นี่ค่ะมาถึงแล้วเกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษค่ะนี่เป็นวัดพญานาคนะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าสวยแค่ไหนนะคะ
เนี่ยนะครับรอบๆนี่ก็จะเป็นน้ำนะครับเป็นเหมือนเกาะข้างในนี่ก็จะมีรูปปั้นพญานาคสวยมากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกัน
ที่สำคัญจอดรถฟรีน้ำดื่มฟรีร่มฟรีทำบุญดอกไม้ธูปเทียนฟรีค่ะทุกคน
นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเฮ้ยสวยมากนี่เห็นไหม
นี่สวยมากเลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับเนี่ยเขาทำเป็นสีฟ้า
ใช่
แล้วจะมีไอน้ำออกมานี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่ เวลาถ่ายรูปนะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนมาวัดแห่งนี้นะเราได้มาทำบุญด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆด้วยค่ะทุกคน
นี่โอ้โหตรงนี้สวยมากนี่ครับอุ้ยสวยจริงสวยจริงนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู เราจะเห็นเป็นไอน้ำนะครับ ออกมารู้สึกสดชื่นมากเลยใครมากลางวันก็จะร้อนหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรที่นี่เขามีร่ม
มีร่มให้ฟรีค่ะทุกคน
ฟรีร่มฟรี
หรือว่าเดินร้อนๆอยากกินน้ำที่นี่ก็มีน้ำดื่มให้ฟรีค่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ
เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นเกาะบาดาลนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะมีพญานาคสององค์นะคะเนี่ยตรงนี้เลยตรงทางเข้านะคะ
ให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะเห็นหัวพญานาคแบบสวยมากๆเลยนะผมว่าถ้าเขาลงสีอีกนะน่าจะสวยมากตรงนี้ก็จะมีอีกตนหนึ่งเห็นไหมหูลิ้นยาวมาก
แล้วมีใครโยนเหรียญไปด้วยนี่มีโยนเหรียญเข้าไปข้างในด้วย
นี่ เขาจะโยนเหรียญเข้าไปข้างในเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนี้นะครับตอนแรกที่เรามาเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์มากแต่หลังๆนี่ก็คือ
ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะสวยมากเลยค่ะทุกคน
ใช่ครับ ตัวพญานาคเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมารอดูว่าเขาจะใส่สีเพิ่มเปล่า
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงออกมาจากในนี้ใช่ไหมทุกคนได้ยินป่ะเขาได้ติดลำโพงไว้
ตรงนี้ก็คือรูปปั้นพญานาคนะคะพญานาค 1 2 3 4 5 5 เศียรแล้วตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะทุกคนนี่
นี่อีกเสียงหนึ่งอยู่ตรงนี้
6
6
7เหรอ
7 7 เสียน
7 เศียร
7 เสียน7 เสียนทั้งหมด 7เสียน
รูปปั้นพญานาค7 เศียรค่ะตรงนี้แล้วก็ตรงกลางก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็มีองค์พญานาค3 เศียรด้านบนพระพุทธรูปนะคะนี่ที่นี่เขาปั้นพญานาคแบบสวยมากเลยค่ะทุกคนให้ดู
นี่ครับจะเป็นแบบนี้
นี่สวยมากเลยนะคะวิจิตรมากๆเลยค่ะทุกคนให้ดูเกล็ดพญานาค
เนี่ยผมสงสัยตรงนี้นะครับเนี่ย เขาจะมีเหรียญ50 ตังค์เนี่ยเห็นไหม เขาจะมาวางกันตรงเกล็ดพญานาคมีใครพอรู้ความหมายบ้างครับว่ามันคืออะไรบ้างนะ
นี่ตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนให้ดู
ทุกคนเห็นพญานาคตัวนี้ไหมครับพญานาคตัวนี้น่าจะเป็นแบนนี่ เห็นไหมเห็นไหม แต่เขาปั้นเหมือนมากเลยนะพญานาคปู่ยิ้มโอ้ผมเจอแล้วผมว่าอยู่ทำไมพญานาคตัวนี้มีหน้าตาแปลกๆเดี๋ยวเราพามาดูนี่ไง
พญานาคปู่ยิ้ม
พญานาคปู่ยิ้มเพิ่งเข้าใจความหมาย
สังเกตตรงริมฝีปากจะยิ้ม
นี่
นี่
เห็นไหม ไม่เคยเจอที่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราเจอพญานาคแบบนี้นะครับเนี่ยเราเพิ่งเห็นป้ายตรงนี้เนี่ยเห็นไหมพญานาคปู่ยิ้มเป็นป้ายแนะนำอยู่
ฝั่งนี้ก็จะมีองค์พระพุทธรูปด้วยนะคะ3องค์อยู่ตรงนี้ค่ะนี่ ไว้ระดับตรงนี้องค์เล็กองค์กลางองค์สูงนะคะองค์ใหญ่นั่นเองค่ะ
เหมือนกับอารมณ์แบบคล้ายๆแบบการเจริญเติบโตนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเหมือนมนุษย์เราเนี่ยที่แบบค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นไปนะครับเนี่ยเห็นไหมไหว้พระก่อนขอหวยแล้วเนาะ
บอ <laughs> ผู้ใดสิคอแต่หวยแท้ล่ะ
<laughs> เธอนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> นี่มาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกนะราหูอมจันทร์
ราหูอมจันทร์ค่ะองค์นี้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม นี่เป็นราหูนะครับเดี๋ยวผมให้ดู
องค์ใหญ่เลยนะคะสังเกตดูค่ะใบหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนราหูอมจันทร์
แล้วก็เขาจะมีไอน้ำ มีไอน้ำแล้วก็มีนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวแสงเย็นสวยมากทุกคนว่าสวยไหมใครว่าสวยคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือราหูนะครับเนี่ย
แล้วเราชอบตรงนี้ก็คือพญานาคไอพญานาคยิ้มค่ะทุกคนชอบมากเลยมันดูไม่น่ากลัวนะคะทุกคน
ก็คือหลวงพี่บอกว่าคอนเซปต์ขององค์พญานาคยิ้มเนี่ยก็มาจากอะไรนะ
ทำแบบไม่ให้น่ากลัวเกินไปค่ะ
อ๋อก็คือทำ
ใช่ ก็คือยิ้มแบบมีความสุขไม่ได้ดูน่ากลัว
เนี่ยแล้วก็เราจะเห็นอะไรนะเป็นเหมือนเกาะกลางน้ำเนาะแล้วก็จะเปิดเป็นน้ำพุเนี่ยข้างหลังผมก็จะเป็นไอน้ำ รู้สึกสดชื่นมากเลย ใครมานะก็เย็นๆเนี่ยแหละเหมาะมาก
ใช่เหมาะมากเลย
อากาศไม่ร้อนแต่ถ้ากลางวันก็มาได้แต่ก็อะไรนะอาจจะร้อนหน่อยแต่วัดก็จะมีร่มให้ฟรี
ใช่ค่ะ ใช่
เห็นไหมเขากำลังเปิดไอน้ำเดี๋ยวไปเดินไปดูทางนู้นกัน
เป็นวัดเล็กๆแต่ว่าแบบพญานาคสวยมากเลยค่ะทุกคน
เนี่ยนะครับก็คือใครที่ชอบแบบงานศิลปะ นี่เหมาะเลยวัดนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคน สวยจริง หลวงพี่มาอธิบายให้ฟังแล้วเมื่อกี้
ใช่
เสียงที่เราได้ยินอ่ะที่มันดังตืดอ่ะ
ตื้อตื้อ
มันคือเสียง
เสียงไล่นกค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ตื้อตื้อนี่คือเสียงไล่นกสัญญาณไล่นกค่ะ
ก็คือไม่ให้นกเข้ามาเกาะมาขี้ใส่องค์พญานาคนะครับเราก็สงสัยตั้งนานว่าเสียงอะไรวะ
ใช่ <laughs> ก็คือเสียงไล่นกนี่เองค่ะ
เป็นเสียงสำหรับไล่นกนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วให้ดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะตอนเย็นสวยมากบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
มาตอนเย็นนี่เหมาะมาก
ใช่
อากาศดีเนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลย
ถ่ายรูปก็สวยค่ะทุกคนตอนเย็นเนี่ยถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะไม่ร้อนด้วยค่ะ เขามีดอกไม้ธูปเทียนให้ฟรีเลยนะคะทุกคนนี่
แล้วแต่เราจะบริจาคเลยอันนี้เขาไม่ได้ขายไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะมาที่นี่ก็สามารถหยิบได้เลยนะคะ
นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่
เราสามารถหยิบดอกไม้มาไหว้พระกันได้เลย ไปไหว้พระกัน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระขอพรกันนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็คือเป็นองค์พระพุทธรูปนะคะ มาขอพรด้วยกันค่ะทุกคน ขอพรเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
ขอพรหรือขอหวย
โอ้เธอนี่ ฉันกับว่าไม่คนแบบนั้น อันนั้นมันผลพลอยใด
ก็คือใครมาเที่ยวที่นี่ก็ได้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วย
แล้วข้างหลังท้าวเวสสุวรรณก็มีพญานาคเศรษฐีด้วยค่ะ ทุกคนขอพรไปด้วยกันค่ะ จะได้เป็นเศรษฐีด้วยกันค่ะ ใครผ่านมาที่ศรีสะเกษแวะมาทำบุญกันได้นะคะ ที่วัดไตรสามัคคีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ ฝากกดติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย